โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 1:45 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปกลุ่ม E นะครับทีมชาติสเปนจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับจอร์เจียรองจ่าฝูงครับสเปนชนะมา2นัดรวด6คะแนนเต็มเกมล่าสุดบุกถล่มตุรกีมา 6-0 นะครับหลุยส์เดลาฟวนเต้ไม่มี 2 ปีกตัวเก่งนะครับลามินยาเมากับนิโกวิลเลียมที่มีปัญหาการบาดเจ็บ ไม่มีชื่อในทีมชุดนี้นะครับตัวหลักประตูนายซีมอนครับเกมรับโรบินเลอร์น็อกมองมาโกสยอเรนเต้ตรงกลาง2มิดฟิลด์อาร์เซนอลนะครับมิเกลมาริโนกับมาตินซูเบเมนดี้ไหนจะมีเปดรีดานี่โอโมจากบาร์เซโลนาข้างหน้าก็บีฟารานโตเลสอีกคนนะครับมีมิเกลยาซาบาวแล้วก็ชุดนี้มีซามูด้วยนะครับกองหน้าจากปอร์โต้ติดทีมมาเป็นตัวเลือกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่จอร์เจียมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มบัลแกเรียมา 3-0 ครับวิลลี่ซายออดีตฟูลแบ็กทีมชาติฝรั่งเศสคุมทีมชุดนี้นะครับมีโอท่าคาคาบาเซ่คุมเกมรับตรงกลางลูก้าโลโชชิวิลี่จากเนินแบกเล่นกับซูริโกดาวิทาชิวิลี่มิดฟิลด์จากแซงเอเตียนนะครับข้างหน้าก็มีควิชาคอลัสเกเลียเดี๋ยวต้องเช็คฟิตด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆมีปัญหาการบาดเจ็บเปเชแล้วก็มีจอร์เจสมิคาตัสเซ่หัวหอกจากบียาร์เรอัลครับเจอกันล่าสุดคือปีก่อนในยูโรรอบสุดท้ายเลยครับในรอบ 16 ทีมปรากฏว่าสเปนถล่ม 4-1 ก่อนเกมเขามองสเปนเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆสเปนแม้ว่าจะไม่มีนิโก้วิลเลียมกับลามินยาเมาแต่ว่าด้วยระบบทีมครับถือว่าลงตัวนะครับคือเป็นทีมที่เล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าจะหาเหลี่ยมหาช่องในการเจาะได้ในขณะที่จอร์เจียเนี่ยน่าสนใจต้องฝากความหวังไว้ที่ควีชาแต่ถ้าร่างกายไม่สมบูรณ์นี่ก็เป็นเหนื่อยแน่นอนครับพี่เจดูแล้วสเปนเล่นในบ้านหน้าวัดใจสเปนครับมองว่าประตูน่าจะมาเรื่อยๆสเปนน่าจะมียืนพื้น 2 ประตูแน่ลุ้นประตูที่ 3 นะครับให้เชียร์ทีมชาติสเปนเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย